สวัสดีครับ โค้ชคุณโตสอนไปเรือสำราญครับ ผมอยู่ในอุตสาหกรรมบริการตั้งแต่ปี 2535 นะครับ เริ่มต้นจาก ทำที่ร้านอาหารนะครับ แล้วก็เข้าสู่งานโรงแรมนะครับ รู้จักงานเรือสำราญปี 2537 ครับ ก็เตรียมตัวแล้วก็ สัมภาษณ์อยู่ระยะหนึ่งครับ แล้วก็ยังไม่ตัดสินใจไป จบจากงานโรงแรมผมเดินสายเป็นผู้จัดการร้านอาหารนะครับ แล้วก็ยังไม่ตัดสินใจไปครับ จนตัดสินใจไปปี 2545 ครับ จากการเตรียมตัวดีนะครับ ผมไปแค่2 contract ผมได้ขึ้นเป็นตำแหน่ง waiter นะครับ จากเริ่มต้นแค่ตำแหน่งต่ำสุดนะครับ Assistant Buffet Steward กับบริษัท Princess Cruise ครับ ผมทำอยู่ 9 contract ครับ contract 10 เดือนพักร้อน2 เดือนนะครับ แล้วก็คือ 9 ปีนี่เองครับ หลังจากนั้นกลับมาผมก็มาเป็นผู้จัดการร้านอาหาร แล้วก็เป็นเทรนเนอร์สำหรับงานเรือสำราญนี่นะครับ ก็เป็นโค้ช ของ HOH International เลยครับ ตอนนี้ผมตัดสินใจมาประสานงาน เป็นโค้ชที่ปรึกษา และก็ให้คำแนะนำ รายบุคคลนะครับ สำหรับ ในภาคอีสานและก็บุคคลทั่วไป ที่สนใจงานด้านนี้ครับ เพราะผมเห็นว่าหากได้รับคำแนะนำที่ดี การฝึกที่ดีตรงเป้าหมายไม่จำเป็นต้องใช้เวลานานเหมือนผมนะครับ แล้วก็สามารถสำเร็จกับงานนี้ได้เร็วขึ้นนะครับ ตอนนี้ประสานงานอยู่ในภาคอีสาน ถ้าทุกคนอยากรู้งานเรือเบื้องต้นนะครับ ก็สามารถติดตามผมได้ทาง YouTube คุณโตสอนไปเรือสำราญ และก็ การให้ความรู้ต่อเนื่องก็ในเพจคุณโตสอนไปเรือสำราญครับ ก็มีอะไรปรึกษาเนี่ยปรึกษาได้ครับ ยินดีให้คำแนะนำนะครับ ไม่ว่าท่านจะเริ่มต้นจากจุดไหน ผมเชื่อว่าการได้รับข้อมูลที่ถูกต้อง และก็ได้รับองค์ความรู้และรับการฝึก ตรงกับวัตถุประสงค์ของบริษัทเรือจะทำให้คุณได้ไปงานเรือเร็วขึ้นนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ เดี๋ยวเจอกันครับ สวัสดีครับ